ทำลายให้เรือจม
เอาใจเป็นปืนคม
เอาใจเป็นปืนคม
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ครับผมตอนนี้ครับผมอยู่ที่ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับเป็นอีกหนึ่งวันครับที่มีการเปิดการเรียนการสอน ซึ่งวันนี้ทีมข่าวเราก็จะมาติดตามการรักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รวมไปถึงการดูแลความปลอดภัยให้กับคุณครูที่มีการเรียนการสอนในวันนี้ครับ ก่อนสองชั่วโมงที่ครูจะเดินทางไปและกลับโรงเรียน ทหารรักษาความปลอดภัยครูจังหวัดนราธิวาสของหน่วยเฉพาะกิจ นาวิกโยธินกองทัพเรือลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่ และหาวัตถุระเบิด ถนนบ้านฮอนบาเจาะก่อนที่จะรับครูไปที่โรงเรียนบ้านบือเจาะด้วยการนำรถชุดทหารรักษาความปลอดภัย ประกบรถครูทั้งด้านหน้าและหลังรถ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารรักษาความปลอดภัย ตลอดเส้นทางจนถึงโรงเรียนท่ามกลางฝนโปรยปลายที่ตกตลอดทั้งวันในช่วงนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนบือเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสครับซึ่งตอนนี้เองเราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ชุดรปภครูนั้นก็เดินทางเข้ามาถึงโรงเรียนแล้วครับลำดับแรกที่เจ้าหน้าที่ทหารจะทำนั่นก็คือ เข้ามาตรวจจำนวนครูที่เดินทางเข้ามาถึงในโรงเรียน ว่าตอนนี้ยังมีครูในพื้นที่ที่จะเดินทางเข้ามาสอนนี้ ตกหล่นกี่คนแล้วก็ยังมีคนที่เดินทางเข้ามาไม่ถึงอีกจำนวนกี่คนครับซึ่งบริเวณโดยรอบนั้นเราก็จะเห็นว่าบริบริเวณโดยรอบตลอดชั้นเรียนนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนั้นดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนเช่นเดียวกันครับ ทันทีที่ถึงโรงเรียน สิ่งแรกที่ชุดรปภครูจะทำคือตรวจสอบจำนวนครู บุคลากร และนักเรียนในโรงเรียน ว่ามีใครเดินทางมาถึง หรือยังไม่ถึงโรงเรียนจำนวนกี่คน ขณะที่บริเวณโดยรอบ มีกองกำลังทหาร ยืนเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ทั้งทางเข้าออก ด้านหน้าและด้านหลังโรงเรียน รวมไปถึงในห้องเรียน เพื่อป้องกันรักษาความปลอดภัย จนกระทั่งนำครูและนักเรียนส่งถึงบ้าน
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงนะครับครึ่งหนึ่งก็คือการมาตรการเชิงรับคือการป้องกัน และก็เป้าหมายต่างๆที่ผมเรียนให้ทราบหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือครู ซึ่งเราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมายาวนานนะครับและในส่วนปัจจุบันซึ่งเนื่องจากว่าเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวค่อนข้างมาก และก็กระทบในวงกว้าง ทางกนภาคสี่ก็ได้สั่งการให้กำชับเข้มงวดขึ้น ผมก็เรียนท่านทราบว่าในปัจจุบันการดำเนินการ เริ่มตั้งแต่ครูอยู่ที่บ้านพัก ซึ่งเดิมเราอาจจะคิดว่าปลอดภัยอยู่ที่บ้านแต่นี้ก็จัดกำลังไปไปเฝ้าระวังดูแลตั้งแต่บ้านพัก เมื่อเริ่มนะ เริ่มปฏิบัติงานก็คือไปโรงเรียน ก่อนเดินทางไปโรงเรียนในเส้นทางต่างก็จะมีการวางกำลังคุ้มครองก็คือเจ้าที่กำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองวางกำลังคุ้มครองบนเส้นทาง ตั้งแต่ศูนย์เจ็ดใจต้องให้มั่นใจว่ามีการสื่อสารตลอดเวลาก่อนที่เดินทางถึงจุดนัดพบ หรือก่อนที่จะออกนอกโรงเรียนว่าครูมาครบแล้ว นะครับแล้วก็หากว่าท่านมีความจำเป็น ต้องออกนอกโรงเรียนก่อนเวลาเช่นว่ามีธุระจำเป็นมากๆเรา จะดำเนินการจัดชุดคุ้มกันดูแลครูให้ได้ ถ้าไม่พอก็ต้องร้องขอมาเสริมให้ได้
ขณะที่นายจิรวัฒน์อาแวผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบือเจาะตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสบอกถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยครูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเป็นเรื่องดีที่ภาครัฐมองเห็นถึงความปลอดภัยของบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่เสี่ยงหลังจากครูตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อการร้ายสร้างความมั่นใจให้กับครูใต้ได้เป็นอย่างดีซึ่งโรงเรียนนี้เองก็เคยถูกลอบวางเพลิงแต่ไม่สำเร็จ
ก็ก็อันนี้คือเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ขวัญและกำลังใจ คือมันอุ่นใจเรียนตรงว่าอุ่นใจนะที่มีกองกำลังแล้วก็ที่มีชุดชรบมาดูแลแล้วก็สบายใจครับผม ก็ก็อยู่ใน การการดูแลที่ดีมากนะ ครับผม
ต่อจากนี้ไปหากครูต้องออกนอกพื้นที่ทั้งในและนอกเวลาราชการจำเป็นต้องแจ้งให้ชุดรปภ.ทราบเพื่อที่จะมีเจ้าหน้าที่ติดตามรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและต้องทำความเข้าใจร่วมกันเพราะที่ผ่านมายังมีครูอีกหลายคนประมาทคิดว่าในพื้นที่ปลอดภัยแต่กลับกลายเป็นช่องโหว่ทำให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบฉวยโอกาสลงมือลอบทำร้ายกับครูผู้เป็นเป้าหมายใหม่ได้ง่ายขึ้น กิตติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ ทินณภพ พันธนาม คมชัดลึกทีวีรายงานครับ